ฝรั่งจะนิยมทานเลือดหมูในช่วงมื้อเช้านะคะทำเป็น breakfast นี่ก็คือแบบเขาหั่นมาให้เรียบร้อยแล้ว ใส่กระทะทอดได้เลยค่ะนี่แบ็ค นี่ค่ะพี่น้องคะ วันนี้ก็มาช้อปปิ้งกัน เรามาช้อปปิ้งกันนะคะเพื่อนๆค่ะ มาตั้งแต่เช้ามาเอานาฬิกา มาเอาแว่นตา แต่มาแต่เช้าตั้งแต่8โมง บางช็อปบางร้านก็ยังไม่เปิด บางช็อปบางร้านก็ยังไม่เปิดนี่มาดูของลดราคา เสื้อผ้า ของลดราคา มีหลายอย่างหลายแนวมาก แต่ว่าบางร้านยังไม่เปิดนะคะ นี่จะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงเยอะแยะมาก ลดราคาทั้งร้านนะคะเพื่อนๆค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่สมศรีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเอานาฬิกามาเอาแว่นกันแดดค่ะ มาเอาแว่นกันแดดที่ช็อปนะคะเขานัดมาตั้งแต่เช้าๆเลยนะคะ มาตั้งแต่เช้าๆกับลูกสาว บางช็อปบางร้านก็ยังไม่เปิดค่ะ เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันต่อตามไปดูกันค่ะ ว่าวันนี้จะได้อะไรมาบ้างนะคะ บางช็อปบางร้านก็เพิ่งเปิดนะคะ
Recycling. I love it. 199p or 75p.
เราไปช้อปปิ้งกัน ตะกร้ามา ไปดูกันว่าเราจะได้อะไรมาบ้าง มีของกินของใช้ เยอะแยะมาก อันนี้ก็ เป็นซอสสำเร็จรูปนะคะ มีทุกอย่างเลยในนี้
Dirty water. See this one?
มีอันนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ Red Bull คล้ายๆกระทิงแดงบ้านเรานะคะ นี่
Ew. Dirty.
ไป go นี่ขนม แผนกถ้วย แผนกชาม มีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์มาก เครื่องมือช่างก็มีครบทุกอย่างในช็อปเดียว เสื้อผ้าชุดนอนก็มี มีครบทุกอย่างของประดับบ้านก็มี มีหลายอย่างหลายสไตล์ให้เราเลือก โคมไฟ แจกัน มีของตกแต่งบ้านจีปาถะ นี่เครื่องดื่มแบบใหม่ใช่ไหมคะ เพิ่งเคยเห็นนะคะ เพิ่งเคยเห็น นี่เรามาอยู่แผนกผักสด นี่จะเป็นเห็ดนะคะ เห็ดที่อังกฤษจะมีขายแบบนี้จะเห็นโดยทั่วไป นี่จะเป็นเหมือนก้านบรอกโคลี เอาไปต้มลวกน้ำจิ้ม จิ้มน้ำพริก นี่สุดยอดมาก ผลไม้ก็มีให้เลือกหลายแบบหลายแนวมาก แพร กล้วย ข้าวโพดแบบนี้ต้มสุกแล้วเรียบร้อยเปิดทานได้เลย กระเทียมก็จะขายเป็นแพ็คแบบนี้ มีด้วยกันอยู่4หัว มะนาวส้ม เลือกตามสบายเลยค่ะ สาวน้อยเห็นของเล่นก็ไม่ไปไหนนะคะ แผนกของเล่นก็อยากได้ของเล่น หนูจะเอาอะไร หนูโตแล้ว หนูโตแล้ว หนูเล่นไม่ได้แล้ว เด็กก็ถูกกับแผนกของเล่นนะคะ ไม่ไปไหน ก็จะมาขลุกอยู่ที่แผนกนี้ ขนมปังก็มีให้เลือกหลายแบบหลายแนว มีแบบว่าเอาไปทำเบอร์เกอร์ก็ได้ มีขนมปังไส้ช็อกโกแลตก็มี สำหรับทานได้เลย อันนี้จะเอาไปไว้ทานกับซุปนะคะ ก่อนที่เราจะทานเราเอาไปย่างใส่เตาอบ ด้วยไฟแรงประมาณ 180 ถึง 200 ใส่เตาอบประมาณ 10 ถึง 12 นาทีนะคะ ก็จะออกมาเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ก็หั่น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  จิ้มกับซุปผัก ซุปมะเขือเทศ พอดีที่ทำงานแม่สมศรีก็เอาแบบนี้ไปทำให้เด็ก เด็กน้อยที่ทำงานค่ะนี่มาเจอที่ร้านช็อปนี่อีกแบบหนึ่งนะคะ มีให้เลือกหลายแบบ คล้ายๆซาลาเปานะคะ เพื่อนๆขาดูนะคะ คล้ายๆซาลาเปามาก ต้องเอาไปใส่เตาอบหรือเปล่า ใส่เตาอบ ไฟ 200ใส่เตาอบ 6-8 นาทีก็ทานได้เลย คล้ายๆซาลาเปาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ น่ารักมากดูนะคะ อันนี้จะคล้ายๆส้มหรือว่าเป็นส้มโอ ไม่แน่ใจลูกใหญ่มากนะคะ แพ็คหนึ่ง 69p แม่สมศรีก็ อ่านไม่รู้นะคะ ว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่คล้ายๆส้มหรือว่าส้มโอนะคะเพื่อนๆค่ะ ลูกใหญ่กว่าฝ่ามือแม่สมศรี 2ลูกถูกมาก แพ็คหนึ่ง 69p ถูกมาก แต่ไม่เคยซื้อไปทานนะคะ นี่จะอยู่แผนก เบคอน เนื้อปลา เนื้อแซลมอน นี่แซลมอน แพ็คหนึ่ง2ปอนด์99 ทานได้เลย แกะทานได้เลย มีไส้กรอก มีปูอัดด้วยค่ะ นี่จะให้ดู black pudding ก็คือเป็น เลือดหมูของฝรั่งนะคะ เขาจะขายกันแบบนี้นะคะ เลือดหมูเอาไปทอดนะคะ ฝรั่งจะนิยมทานเลือดหมู ในช่วงมื้อเช้านะคะ ทำเป็น breakfast นี่ก็คือแบบเขาหั่นมาให้เรียบร้อยแล้ว ใส่กระทะทอดได้เลยค่ะ นี่ black pudding ของอังกฤษค่ะ เขาเขียนว่า อะไรเนาะซาร่า
Very
the belly black pudding
I don't know.
แพ็คหนึ่ง1 ปอนด์1 ปอนด์ 19p แต่ว่าที่เขาหั่นมา1 ปอนด์ 5p แบบนี้นะคะ นี่มีไส้กรอกด้วยนะคะ แต่ว่าไม่เคยซื้อไปทานนะเพื่อนๆค่ะมีหลายแบบหลายอย่างให้เราเลือกมาก อันนี้จะเป็นคล้ายๆเกี๊ยวห่อเกี๊ยวนะคะ ข้างในก็มีทั้งไส้ไก่ไส้เบคอนไส้ผักก็มีนะคะ คือแบบหลายรูปแบบหลายสไตล์มากของกินที่เราเป็นแปลกๆนะคะ ของกินแปลกๆที่ไม่เคยซื้อไปทานนะคะ นี่เราจะมาอยู่แผนกชีส ชีสก็มีหลายรสหลายอย่างให้เราเลือก มีรูปร่างหน้าตาแปลกแปลกๆตามกันไปนะคะ ชีสสำหรับคนที่ชอบชีสนะคะ ก็มาเจอแผนกเครื่องดื่มสำหรับเด็ก
All the time. You get free.
วันนี้ก็มาช้อปปิ้งกันกับสาวน้อยค่ะ ไปไป go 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 เดิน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  เห็นอะไรก็อยากได้หมดทุกอย่าง เราจะหยิบทุกอย่างไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันแพงค่ะ แผนกขนม ขนมขบเคี้ยวนี่ก็สารพัดอย่างให้เราเลือก แม่สมศรีมาช่วงเช้าก็คือ คนยังไม่เยอะนะคะ คนมาช้อปปิ้งยังไม่เยอะ จะให้เพื่อนๆดูอันนี้ก็คืออร่อยมากนะคะ เอาไปทากับช็อกโกแลตนะคะ เป็นถั่วบดละเอียดกับช็อกโกแลต เอาไปทากับขนมปังนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คือแบบอร่อยมาก นี่อร่อยมาก กระปุกหนึ่ง2 ปอนด์ 29ได้มาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ มีหลายอย่างมาก หมดไป 16 ปอนด์16 ปอนด์ 91p นะคะ ไอติมก็ได้ ไอศครีมก็ได้ นี่เอาไปล้างจานนะคะ ถูกๆ ได้มาหลายอย่างมาก ก็จะไปขึ้นรถกลับบ้านกันค่ะ เรามาเอาแว่นตาวันนี้เราก็มาช้อปปิ้งด้วยนะคะ นี่แหล่งช้อปปิ้งแหล่งใหญ่ใกล้ๆบ้านแม่สมศรีนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะมาเอาแว่นกันแดดภารกิจวันนี้มาเอาแว่นกันแดดเสร็จ ก็พาสาวน้อยมาช้อปปิ้งด้วย เดี๋ยวจะมาใส่ให้เพื่อนๆ FC ได้ดูกันนะคะว่าแว่นกันแดดที่แม่สมศรีมาเอาก็คือแม่สมศรีได้ฟรีจากรัฐบาลแต่ว่าจ่ายเพิ่มไปนะคะ จ่ายเพิ่มในส่วนที่เราอยากได้ลูกเล่นกับแว่นนะคะ ขาแว่นแบบไหน เราก็จ่ายเพิ่มไปแม่สมศรีจ่ายเพิ่มไป 70 ปอนด์ทั้งแว่นสายตาและแว่นกันแดดรวมกันนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ นี่เป็นยังไงคะ สวยหรูดูแพงไหมคะเพื่อนๆค่ะ ก็คือแว่นกันแดดนี้ก็จะมี 2 in 1 ก็คือเป็นทั้งแว่นกันแดดและเป็นแว่นสายตารวมกันไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็ ที่แรกสั่งไปอีกแบบหนึ่งเขาไม่มีนะคะ ก็ได้แบบนี้มาก็คือนอยนิดๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าตอนที่สั่งไปเราชอบอีกแบบหนึ่งอีกแบบที่เราชอบไม่มีนะคะ หมด เราก็ไปเลือกอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะใส่ให้เพื่อนๆดูใหม่เพราะว่ายังเห่ออยู่เลยนะคะ แว่นกันแดดกับแว่นสายตารวมกัน 2 in 1 เลยนะคะเพื่อนๆค่ะมองเห็นได้ชัดเจนสุดยอดมาก นี่นะคะเพื่อนๆค่ะก็มานั่งอยู่ในรถกับลูกสาวก็จะพากันกลับบ้าน วันนี้ก็ช้อปปิ้งไปหมด 16 ปอนด์ 91p ได้ของกินทั้งของใช้อะไรเยอะแยะกันหมด หยิบทุกอย่างไม่ได้ตามที่ใจอยากหยิบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้าวยากหมากแพงอะไรก็แพง หยิบเพลินไม่ได้เหมือนแต่ก่อนนะคะ จะหยิบอะไรแต่ละทีคิดแล้วคิดอีก หยิบออกหยิบเข้าหยิบแล้ววาง หยิบแล้ววางเป็นแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะ ก็มาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้ให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันเนาะเดี๋ยวแม่สมศรีกับสาวน้อยก็จะขออนุญาตไปแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีในวันนี้นะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ คนสวยขาทำอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ